สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนา
สำหรับการจัดทำโครงการกิจกรรมโคกหนองนา นะครับในครั้งนี้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมพัฒนาชุมชน ที่ได้สร้างแนวคิดนะครับสร้างพลัง นะครับให้กับพี่น้อง ประชาชน นะครับที่สมัคร นะครับ นำพื้นที่ ของตนเองมาทำให้ก่อเกิดประโยชน์ในการจัดทำ โคกหนองนาซึ่งโคกหนองนานั้นนะครับที่ได้มีการจัดทำโครงการ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ได้มีการนำ โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าองค์เสด็จพ่อของเรา นะครับที่ทรงพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ทิ้งไว้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องประชาชน นะครับซึ่งตรงนี้ นะครับได้มีการปลูกพืชผักสวนครัว ในส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อให้พี่น้อง ก่อเกิดประโยชน์ในเรื่องการปลูกแล้วถ้าเกิดมีผลสำลิดก็จะได้แบ่งปันกัน นะครับในการ ใช้ชีวิตในปัจจุบันเพราะในปัจจุบันนี้นะครับ มันได้เกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นในหลายๆอย่างนะครับ ก็จะทำให้ก่อเกิดประโยชน์ในการสร้างส่งเสริมสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ดีอีกเป็นส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่เราจะได้มาเริ่มต้นจุดประกาย จัดทำโคกหนองนา แห่งนี้ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้กับเจ้าของพื้นที่ขอให้ได้ช่วยทำให้ โคกหนองนาผืนนี้ เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ก่อเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตำบลหาดอาสาและพื้นที่ตำบลอื่นๆตำบลใกล้เคียงได้มาเรียนรู้ ในการปฏิบัติในการจัดทำโคกหนองนาที่สมบูรณ์อย่างแท้จริงครับ
สูงไห กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำ
ทราบมาจากน้องค่ะ น้องทำงานก็เปิดดูจากคลิป แล้วก็แนะนำให้ไปสมัครค่ะ ว่าเป็นทางเลือกทางรอดของ ครอบครัวค่ะ เพื่อให้อยู่ได้อยู่รอดของในหลวงค่ะ
รักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย
รู้เรื่องการ อยู่ร่วมกันแล้วก็ การ ทำปุ๋ยหมัก ปลูกต้นไม้แล้วก็ ใช้ชีวิตที่ ยั่งยืนที่อบรมมา
สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
เอามาทำที่นาค่ะ ที่นาเราเป็นพืชเชิงเดี่ยวมันปีเดียวมันปีหนึ่งมันได้ครั้งหนึ่งสองครั้งและน้ำมันไม่ดี เราก็เลยอยากได้แบบของในหลวงเขาแนะนำมา ให้ทำพออยู่พอกินพอเพียงค่ะ
สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิต
ก็ประทับใจมากๆเลยที่มีโครงการเข้ามาช่วยเหลือ ให้อยู่ให้ทำแล้วก็ให้ให้ยั่งยืนค่ะ ก็ดีกับตัวเราที่ว่าเรามี มีอาชีพเสริมมีอาชีพที่ทำกิน ให้อยู่ได้ให้เรา เลี้ยงครอบครัวแล้วก็เพื่อเผื่อแผ่ชาวบ้าน ที่เราจะพอให้เขาได้ค่ะ
จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำ ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่